สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดจริงในพื้นที่ให้ฟังครับ เกี่ยวกับโครงการเยียวยาผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนคนละ สองพัน นะครับ เยียวยาผู้ปกครอง สองพัน ต่อนักเรียน หนึ่ง คน มีความคืบหน้าครับ ตอนนี้หลายโรงเรียนในระดับพื้นที่ ขอเอกสารจากนักเรียนแล้วนะครับ มีที่ทางคุณครูจากโรงเรียนนะครับ ขอเอกสารจากนักเรียนก็มีหนึ่งครับ บัตรประจำตัวประชาชนนักเรียน ที่โรงเรียนในพื้นที่ในหมู่บ้านของ ของผู้ทำคลิปนะครับ คุณครูขอบัตรประจำตัวประชาชนนักเรียนตัวจริงไปเลยนะครับนี่อันที่หนึ่ง อันที่สองบัตรประจำตัวประชาชน ใครจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนคนนี้แนบบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปสองอย่างแล้วนะครับ และอันที่สามนะครับ บัญชีธนาคาร ของผู้ปกครองสามอย่างเลย ก็ ส่วนรายละเอียด ไม่ทราบว่า โรงเรียนเอาไปทำอะไร เพราะว่า ผู้ทำคลิปไม่ได้ถามจากคุณครู แต่ ผู้ทำคลิปเห็นเหตุการณ์คือทางโรงเรียน ได้แจ้งให้นักเรียนนี่ เอาสามอย่างนี้ จากทางบ้าน ไปให้โรงเรียนแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าถ้าจะให้คิดหรือว่าจะให้วิเคราะห์ว่าโรงเรียนทำอะไร ก็น่าจะโรงเรียนน่าจะเอาไปบันทึก ข้อมูลเข้าระบบโปรแกรมนะครับ เข้าระบบโปรแกรม โรงเรียนน่าจะมีโปรแกรมข้อมูลอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นข้อมูลโปรแกรมข้อมูลออนไลน์ หรือโปรแกรมข้อมูลออฟไลน์ และมีการส่งฐานข้อมูลไปยังกระทรวงนะครับ ข้อมูลพวกนี้จะไปจะไปถูกบันทึกข้อมูลลงในระบบข้อมูลนักเรียนของโรงเรียนก็คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนคนนี้เลขอะไร วันเดือนปีเกิดพศอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ชื่อนามสกุล ก็รายละเอียดตาม ตามบัตรประชาชนนักเรียนอันอันที่หนึ่งจะเป็นการอัปเดตโรงเรียนเขาจะอัปเดตฐานข้อมูลนักเรียนของเขาส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเอาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองไปนี่ก็เอาไปอัปเดตว่านักนักเรียนคนนี้มีผู้ปกครองคือใคร เกี่ยวข้องกันกับอะไรกับนักเรียน เลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองอะไรชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร นะครับตามข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองเสร็จแล้วอันที่สามบัญชีธนาคารใคร ใครให้บัตรประจำตัวประชาชนแก่นักเรียนไปเป็นผู้ปกครองก็เอาบัญชีของผู้ปกครองรายเดียวกันนี้แนบเข้าไป คุณครูเข้าไป เขาไปบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็คาดว่า จะส่งข้อมูลนี้ในสัปดาห์หน้าไปกระทรวง ทีนี้พอกระทรวงได้รับข้อมูล จากแต่ละโรงเรียนแล้วเขาก็จะจัดสรรงบประมาณ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะ ทางกระทรวงจะทราบว่าอัปเดตข้อมูลล่าสุดว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นสูงสุดของนักเรียนโรงเรียนนี้ มีกี่คน เช่นบางโรงเรียนอาจจะมีตั้งแต่อนุบาลถึงป หก นะครับ บางโรงเรียนอาจจะมี ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม สาม ถ้าเป็นขยายโอกาสทำนองนี้นะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมอาจจะมีถึงม หก ถ้าเป็นโรงเรียน เพราะว่าเขาให้โรงเรียนทุกสังกัดนะโรงเรียนนี้ ทีนี้พอโรงเรียนเขาคีย์ข้อมูลเหล่านี้ลงไปในระบบแล้วเขาส่งฐานข้อมูลไป ให้กับ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขจะตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้ภายในสัปดาห์หน้า ก็จะทราบว่านักเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีกี่คน พอจะพอมีพอทราบว่านักเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีกี่คนแล้ว จะได้รับการจัดสรรงบประมาณ เท่าไหร่ ก็ตามจำนวนนักเรียนคนละ สองพัน ก็ ปลายปลายเดือนก็จะโอนงบประมาณมาที่โรงเรียน เสร็จแล้วตามไทม์ไลน์ก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยโรงเรียนจ่ายได้ ซึ่งรูปแบบการจ่ายนี่ มีการเอาบัญชีธนาคารผู้ปกครองไป นั่นหมายความว่า แน่นอนครับโอน แต่ว่าเรื่องโอนเข้าบัญชีนี่ ทางโรงเรียนเขายังมีปัญหาอยู่หนึ่งเรื่องก็คือ มีเสียค่าโอน คือ การโอนนี่เงินจากระบบ ไปเข้าบัญชีอีกหนึ่งคนนี่ ทางธนาคารคิดค่าธรรมเนียมในการโอน แต่ก็ไม่แน่อาจจะแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างหนึ่งอาจจะ ก็รอฟังข่าวต่อไปเรื่อยๆครับในช่วงปลายเดือนใกล้วันโอนจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้อัปเดตข่าวสารมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบว่า โรงเรียนมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ เพื่อนำข้อมูลไป ทำข้อมูลโรงเรียนแล้ว ส่วนโรงเรียนในพื้นที่ของท่าน ทำแบบนี้หรือยังครับ ถ้าโรงเรียนในพื้นที่ใด เป็นอย่างไร นะครับ ครูขออะไรไปบ้าง ก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังครับ คล้ายๆกันนี่ไหม หรือว่าเอามากกว่านี้ เอามากอย่างกว่านี้ แต่โรงเรียนของแถวบ้านเราของผู้ทำคลิปนี่ เอาสามอย่างนี้ครับ เอาครับ ก็แสดงว่าใกล้จะได้แล้วครับ ใกล้จะได้แล้ว สองพัน ต่อนักเรียนหนึ่งคนกำลังมีความเคลื่อนไหวเรื่อยๆ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะมาเล่าสู่ฟังเรื่อยๆครับ เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้เงินโอนจาก การเยียวยาครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ